ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
โอ้ปลาปลาโคตรเลย
ใหญ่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  ไงไงเอ้ยเอ้ย ได้จอดสองสามหนึ่งสองสาม น็อตโผล่น็อตโผล่
เอาทำไมเนี่ย
ทำไมแล้วเอาแล้ว
ไหนอ่ะ เอาใคร เอาไอ้หนึ่ง
เสียงใครอ่ะเสียงลอกอะไรอ่ะ ใช่เหรอ ลมป่ะ
ลอกตัวไหน
ลอกลอกเบส
เวทไม่ออกเหรอลมลมไม่ออกหรอก
อ๋อ ออกเหมือนกัน ลมมันแรงจ้ะ
ถือว่าลมมันแรงอยู่เนี่ย
แรง ถือว่ามันก็ออกอ่ะ โมดิฟายใหม่ ไม่น่าจะพันกันหรอกมั้ง
อยากคุณนั่งเฝ้าไปไม่มี
คันนี้ไปไหนเนี่ย คันขวาเนี่ย
มันจึงโอนๆเนี่ยมันจะเอาไปหาไอ้หัว
อ่ะหลบก่อน อ่ะงั้นเอานี่เหยียบมานี่ จึ๊บ โอเค คันไหนคันไหนคันดำเหรอนี่เหรอ เบ็ดแตงเบ็ดแตง อยู่ เบ็ดแตงครับเบ็ดแตง เบ็ดแตงครับเบ็ดแตง แต่งไม่รู้แต่งยังไงไม่รู้ <laughs> ปลาอะไรเอ่ย ปลาอะไรเอ่ย ไอ้ก๊อต ไอ้ก๊อต
กัดว่า
ไม่เล็กนะครับ ผัดกันอยู่อย่างนี้แหละ ไอ้ก๊อตยักษ์ ดิไอ้จวดอ้ายดูขนาดตัวดิ
อี
ต่างกันพ่อเล็กกว่าผมอีกเอ้ย
กูเปิดหน้าลอกไว้ตั้งนาน
<laughs> เรียบร้อย ปลาปลากินไม่รู้ตัว
จวด มันดึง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  ดึงอะไรป่า เนี่ย
ปลามั้ง
ลอกไม่ถนัด
เฮ้ยแต่มันไม่ดิ้นว่ะ
มันจะดื้อดื้อกันทีแรก หรือมัน
เฮ้ยปลาเว้ยปลา
ไม่ไม่น้าโถน้าโถ
อืม
น้าโถ
เฮ้ย
ไอ้คันเหลืองนี่ว่ะ
ไม่
มันจะวิ่งมัน
เฮ้ย ปลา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 ช้อนหน่อยช้อนหน่อยใบปอ
หายแล้วไหนอะผู้หญิงอะ
หน้าหลังหลังตรงนี้นี่นี่เออ
ช้อนหน่อยช้อนหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยมันแดกไงวะมันแดกไม่ดึงเลย
ใบปอใบปอ
เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
เอ๊ะแดกไม่ดึงเลยว่ะ ไม่แอ๊กไม่เอิร์กเลยว่ะ
ใบปอใบปอมาแล้วแต่เล็กกว่าของพี่หนึ่งเขาหน่อย เออพอกับตัวแรก
โอ้โหเขาเล่นหมดแล้วเว้ย ไม่ถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โหมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วเอามีอยู่แล้วนี่
อ่ะอ่ะ อะไรอ่ะ
ก็มีอยู่แล้วไม่ใช่กล้องอ่ะ
มีก็เนี่ย
เอา
พ่อปลดไง
ฮะ
พ่อปลด
เอาเหรอ
พ่อปลดเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเอารูปให้
อืมอืม
เรียบร้อยครับ เปิดยัง
อยู่อยู่อยู่
ดูว่าเข้าดีอ่ะ
ตรงไหน
อย่าอย่าไปเลย เอาอย่างนั้นเลยพี่ ว่าการหาไปไหนตรงไหนไหนอีก
เฮ้ยแต่ตัวเล็กมากอ่ะ
โน้ม โน้ม ไอ้ไปนู่นนะ ข้างกระชัง เอา
เฮ้ยพี่ผมพี่ติดหางว่ะ
จะส่งมา
ปลาอะไรวะ
โอ้ยกด
ไอ้กดมาอีกแล้ว
ดึงขนาดนั้นเลย ตีไปนู่นเลยเลาะข้างกระชังอ่ะ
ค่อยๆดึงค่อยๆดึงค่อยๆ
ออกไปตรงนู้นออกไปนู่นออกไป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 
เดี๋ยวจะเก็บเบ็ดให้
อ่ะรับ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 เบ็ดหน่อย พ่ออย่าให้เบ็ดหย่อนนะอย่าให้เบ็ดหย่อนอย่าให้เบ็ดหย่อน อย่าให้เบ็ดหย่อนอย่าให้เบ็ดหย่อนมาปล่อยปล่อยปล่อยมาส่งมา
ผลยางผลยาง
ส่งมา
ผลไปยัง
พอละพอละพอละ
เฮ้ยระวังเข้าสั่ง เอาขึ้นก่อนเลยเนาะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
ปลาใหญ่ปลาใหญ่แล้ว
อย่าอย่าอย่าถ่ายรูปหน่อยโอ้โห ไปกล้องยังไปกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเอาคันนี้ขึ้นเลยเนี่ยนะน้ำโถ
อะไร
คันนี้คันนี้นี่
เอาอันนี้ก็มีปลาอ่ะ
ไปเอาไปนู่น
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นปลาใหญ่ปลาใหญ่
ไตปลาไตเออเอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
ขึ้นมา
อะไรนะเมื่อกี้ว่าปลาใหญ่เหรอ
มานี้หน่อยมานี้หน่อย
ไม่ได้สองคนในเรือดีสุด
ไล่กันมาไล่กันมา
ตาย
เอาไขว้กันปลาเหรอเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลาใจเย็น
ปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยสายไปปล่อยสายไปก่อน
ปล่อยปล่อยปล่อยแล้วปล่อยแล้วป
ปล่อยสายไปปล่อยสายไป
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
พี่หนุ่มต้องรับเบ็ดแล้วแบบอย่างเงี้ย
โอ้
เรือ
โอ้ยนี่ใบปอ
ใบปอใบปอ
โอ้ช้า
โอโอเค
เอ้ย
กี่ตัวแล้วครับในวันเนี้ยโอ้ช้างเนี่ย
สี่ห้าตัวครับ
โอ้โห
ไปเปล่า
โดนไปอีกหนึ่ง อันนี้มาเล่นแทนเขา ผลงานสุรหนึ่งอีกแล้ว
มันอยู่ที่คนตีเปล่าวะ
โอ้ยนี่นี่นี่ยึดเครดิตนะเนี่ยอยู่ที่คนตีนี่ยึดเครดิต
ต้องต้องให้เขาต้องให้เขาแล้วล่ะต้องให้เขาแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
เอานี่นี่คนตีอ่าอ่าหนึ่งหนึ่งแล้วนะอ่ะอันนี้อันนี้คนวัดสองอันนี้คนเยอะสาม
ถูกต้อง
โอเคนู่นนู่นนู่นคนช้อนสี่
นู่นนู่น เดี๋ยวก่อนกลับก่อนกลับต้องเทถ่ายรูปมาเนี่ย
โอ้ไปไม่ถูกเลยว่ะ อะไรดึงมาเลยโอ้โห
สลิดหิน
ไม่แตกก็เลยเฮ้ย
สลิดหินมัน
ไอ้กลับไอ้กลับไอ้กลับระวังนะปลาป่วนในตรงเนี้ย
มันมันชื่อเออ
แต่อร่อยอร่อย
มันชื่ออะไรนะครับ
มาตะกลับ
ปลาตะกับอ๋อมีตะกับทะเลด้วยเหรอ
เนี่ยครับ
ผมเคยเห็นแต่ไอปลาหมอตะกับ
นี่ตะกลับ
เร็วเร็วเร็วค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกหน่อยเปิดเบรกเปิดเบรกเปิดเบรก เปิดเบรกเปิดเบรกเออ ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เดิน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 แบงค์หน้าเดินแบงค์หน้า เดินแบงค์หน้าค่อยๆเล่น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  ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ร้อย ไอ้สามคนเหรอ
อ่ะมาเลยเดินมา เอางี้ ออกไปข้างนอกก็ได้ ค่อยๆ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 ใจเย็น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  ใจเย็นอย่ายกคันสูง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 ก็ ใหญ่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  ค่อยๆค่อยๆต่อระวังต่อระวังต่ออ๋อใบปอเฮ้ยใบปอ เออเร็วเร็วใบปอใบปอ โอเค ใบปอใบปอ ใบปอ ไงไงเฮ้ยเฮ้ย ได้จัดเลย ได้จัดเลย กูได้คลิปแล้ว กูได้คลิปแล้ว
ขายได้ไงล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโอ้ยคลิปนี้ดังไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวแชร์ให้โลกรู้ให้หมดอะคลิปเนี้ย
โหมันลากลากไอ้คันหวานไปครับ
เฮ้ยโอ้โหดูลากคันผมไป ไหนถ่ายรูปหน่อยเอา gripper gripper นี่ gripper อ้าว gripper
อยู่ดิไม่อยู่ได้ไงวะโถ
ตัวที่สองตัวที่สองเว้ยคนวันนี้พี่หนึ่งได้ใบปอคนอยู่คนเดียวเลยว่ะคนอื่นไม่ได้เลย
ไอ้เบ็ดไอ้ตู้เบ็ดแต่งไม่ได้ว่ะ
เออ
เบ็ดสองว่ะ
เออเว้ยใหญ่ว่ะ ระวังเบ็ดระวังเบ็ด
กินมันเล็กว่ะ
ใหญ่ว่ะ
หัวโหนกมาเลยอ่ะ
เอาถ่ายหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ยังไม่เอาเบ็ดออกเลย
เอาเบ็ดเอาเบ็ดออกก่อนก็ได้ไป
เฮ้ย
นึกว่าโดนกูเราซะแล้ว <laughs> เดี๋ยวผูกให้เดี๋ยวผูกให้
นักแข้งเหมือนจะเลือดว่ะ แสบมากเลยโรงพยาบาลอยู่นี่
อ่ะ อ่ะสนุกไหม
เจ๋วดิ
แรงดีไหมครับ
แรงดีครับแหม
อ่ะถ่ายรูปหน่อยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค เกรฟ
เต็ม
ใช้ได้ สวิงนี่เราร้อง เออมาใกล้ๆก่อน เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้อนนู้นต้อนต้อนไปตรงไม้ไผ่นู่น
เอาไปเอาอีกคลิปเอาอีกคลิป
กูว่าแล้วนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แต่มันไม่เหมือนตัวเดิมเลยวะ
อ่ะเอาพ่อพ่อพ่อเดินเข้ามานี่เดี๋ยว
ยังไม่ยอม
โอ้ยมุมนี้สวยมาก
ยังไม่ยอม
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่น ใบปอว่าส่งเนี้ยนั่นไงว่าแล้ว
แหมมันจะไม่ย้อนได้ไงแหมไอโย
อ่ะนี่ โอ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
ทดเวลาบาดเจ็บ
ตายแล้วแล้วเบ็ดเด็ดเด็ดตากล้องถือเบ็ดอยู่เนี่ยจะไปยังไงเนี่ย
เราไม่ต้องใช้เยอะ
โอ้โหไม่เกี่ยวเอาหัวเกี่ยวด้วยนะ เป็นไงเอาสวิงไม่ได้ไหมขำ
ไหนอะสวิงอะ
หวิงอยู่หวิงตัวเจ
แน่นอนว่ะคันหวานว่ะ
โอ้ยตายแล้วคันเบ็ดจะไปยังไงเนี่ยเดี๋ยว
ดึงขึ้นมาเลย
อย่ายกเลยตัวนี้ยกเลย
เออดึงขึ้นมาฮึบ
ฮึบเป๊ะ ฮึบเป๊ะ โอ้ยใบปอมาเรื่อยๆเว้ย
ไปปออย่างเดียวเลยเนี่ย
ใช่ครับใบปออย่างเดียวเลยครับ
ตั้งแต่เช้าแล้วไปปออย่างเดียวเลย
อืม
เราเยอะอยู่นะ
ไอ้ถุงน้ำแข็งมาติดถุงน้ำแข็งอ่ะเออยกมาแล้วมัน
ไม่ได้เลยนะไปเยอะ
พอเปล่า
พอแล้วครับสามไม้
เอานี่กลับแล้ว มันชื่ออะไรนะพ่อตัวเนี้ย แล้วตัวนู้นน่ะ ตัวนู้นมะนาวตัวนี้มะกรูด
มันมีสูตร วันนี้พักผ่อนเต็มที่
กลับแล้ว
ฮะ หลังอีกห้าคน